สวัสดีครับพี่น้องนะอัปเดตรถเข้าใหม่ประมาณเจ็ดคันมานี่ นะโอ้ยฝนฟ้ากันตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะชีวิตยังลำบากหลาย นะตอนเด็กน้อยก็ดำหดนุ่งหดหน้าใหญ่ขึ้นมาขายรถก็ยัง ตากฝนนะขายรถอยู่พี่น้องนะนึกว่าสิเศร้าตากแล้วฝนนี่นะมาตอนเด็กน้อยนี่ก็ดำหน้าตากฝน นะมาเมื่อนี้รถเข้าใหม่ประมาณเจ็ดคัน นะมีแต่บักจวดๆทั้งนั้นนะสุดๆทั้งทุกคันเลยเดี๋ยวพาเบิ่งว่าคันไหนแน่ นะจอดคนละแก่คนละมุมเนี่ยจากมุมใดเดี๋ยวย่างพาไปน้ำไก่เสียงมาแล้วก็แล้วกัน นะมาเริ่มจากออนิว นาหนึ่งจุดเก้ามันเครื่องหนึ่งจุดเก้าหรือเครื่องสองพันห้าวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นาหนึ่งจุดเก้าแต่ว่าพี่น้องต้องเบิ่งดีๆว่ามันเป็นหนึ่งจุดเก้าแท้วะส่วนมากรถอย่างนี้มันจะแปลงทุกคัน <laughs>
มันบ้าบ้าบอๆคือคน
อ่ามันบ้าๆมาบอกที่จะคนขายเลยแหละนาหนึ่งจุดเก้ารถเดิมที่อาจจะเป็นเครื่องสองพันห้าก็ได้ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
ไอไอเซมขายแว่นปะครับ
แว่นนี้แว่นนี้เป็นกระตักเลย <laughs> สปอนเซอร์ร้านแว่นติดต่อมาเลย นะเอาลั่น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 เดี๋ยวเบิ้งรถคันนี้คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ราคาให้มันตัวไหนเดี๋ยวเบิ้งกัน โอ้ยสายก็จะฟ้าโทรเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ย นะลูกน้องก็ติดโควิดไปแล้วโอ้ยกูเลยรับสายไม่ไหวเลย โอ้ยแห้ง ม่วงซิ่งม่วงซิ่งสีประตูขายไปแล้วมื้อนี้แคปมาไหมม่วงซิ่ง นะเดี๋ยวดูว่าเครื่องสองพันห้าหรือหนึ่งจุดเก้า นั่นกูว่าแล้วรถเครื่องสองพันห้ากูว่าแล้ว เอาผ่อนแปดพันบาทตลอดสัญญา
ดูสดด้วยเติมไหม
<laughs> นะ
ต้องเติมไหม
เติมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงดูสด
เติมเติม
เครื่องสองพันห้าม่วงซิ่ง
คน คนล่ะคนล่ะ
นะคนเติมตลอดเติมทุกชั่วโมงนะ อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจับฟรีโอนครับ แล้วเมื่อนี้ X Series เข้ามาไหมผู้ถาม เอฟ ซี ถามมาว่าไอ้นะคันดำคันที่แล้วมากหลายแต่อยากได้สีขาวมีสีขาวบ่ ขันพวกวัวสีดำมารีวิวก็ถามหาสีขาว พอก็พ่อสีขาวมารีวิวเดี๋ยวมึงก็กลับไปหาถามหาสีดำอีก
เอาสีแดงน้ำครับ สีแดงน้ำเด้อ
<laughs> เมื่อนี้ก็ต้องจัดให้ครับพี่น้องนะ X Series ตัวใหม่ล่าสุดหน้าสองพันยี่สิบสอง นะฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆปีแรกไอ้ผ่อนแปดพัน เบิ่งเลยล้อแม็กเวล ปาดป้ายแดงบ่ใส่ล้อไม้ให้เลย นะมือสองไอ้จัดล้อไม้ให้ซะแล้ว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเด็กไม่สี่หมื่นโล สี่หมื่นโลพอแซมเสียงหวานด้วย นะเสียงหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง นะรู้อย่างไหมว่าหวานเจี๊ยบอ่ะ <laughs> อ่ะลั่นบ่ บ่ได้รีแมปดังจะทอ นะ สวยๆครับคันนี้ นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนพี่น้องอยากจองคันไหนกัน แคปหน้าจอแล้ว add ไลน์มา มื้อนี้เข้าไม่ประมาณสิบกว่าคันบุละแต่ว่า โอ้ พอเอามาจอดไปเดี๋ยวจักเสียงเลยเบิดบ่ <laughs> ลูกค้ามาขอซื้อไปแน่ยังไม่ได้รีวิวเลยขออ้ายผมเอาคันนี้จะเฝ้าเด้อเจ้าจะเฝ้าเด้อเนอะ <laughs> เมื่อกี้ก็สามสี่คนมาเอาไปแล้ว ตอนแรกอ้ายซื้อมาสิบกว่าคัน ลูกค้าขอบอกว่ามาฮอดหน้าร้านก็เอาเอาเอาคันนั้นก็เออก็เลยแบบไม่ได้เอามารีวิวก็เลยแบบเออเหลืออยู่แต่คันมาเนี่ยเหลืออยู่เจ็ดคันนะก็เลยมารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางออนไลน์ นะโอ้คันนี้เจ็ดหรือแปดวะกูนับไปนับมาคือแปด
เจ็ดเจ็ด
<laughs> เอาดีๆเจ็ดหรือแปด
เจ็ดเจ็ด
สองสาม นะอ่ะเดี๋ยวยากไปยากไหมเดี๋ยวก็พูดเจ็ดหรือแปด
หนึ่งสอง อ่า อันนี้สามอ่ะสาม
โอ้ ล้อล้นเด้อ
สาวสกิดแม่
นะ <laughs> สาวสกิดแม่ ปวดพ่อมันดอก นะขับออกรีเทิร์นเดี๋ยวก็ถึงจับแล้วนะครับเนี่ย
บ่ต้องกลับบ้านฮอดปีใหม่หรอก
โอ้มึงไม่ต้องฮอดบ้านแล้วมึงออกรีเทิร์นเดี๋ยวมันก็ถึงจับแล้วล้อรถมาดิพี่น้องเอ้า เบาะเคยกี้เออคันยังในใครแน่นะคันนี้มีผ่านน่วม บางคันเนี่ยมึงมีผ่านน่วมจอดตากแดดดากกูพงมันนี่ ดากดำเลยเฮงดากดำอยู่แล้ว <laughs> เมียถามว่าไอ้ดากก็คือเป็นแผลอ้าวกูไปนั่งรถมา <laughs> ผู้สาวผู้สาว
อ้าวตกลงมีเมียแล้วบ่ อ๋อ
หยอกหยอกหยอกอ้าวนี่มันแปดหรือมันเก้าเอาดีๆมึงนับดีๆ
อ่าสี่อันนี้ครับสี่เอาเอาสี่
ย่างไปย่างมากูว่ามันสิบกว่าคันไปเลยวะเนี่ย
สี่แล้วนะอ่ะ
อ้าว จะบอกนะคันนี้เป็นโฟวิน
บอบอโฟ
โอ้โหนะอ้าวนอวาร่าแตงซิ่ง บ้านไหนบ่เคยเห็นนอวาร่าแตงซิ่งเมื่อนี้มาเบิ่งบ้านบ้านไอ้เสม เบิ่งเอา เปิดเบิ่งดู อ๋อจัดทรง
สี่ประตู
สี่ประตูนอวาร่า จัดทรงเอา ผู้ใด <laughs> สุดทุกคันบอกก่อนว่าสุดทุกคันนะเดี๋ยวไอ้มารีวิวทีละคันมื่อนี้มีคันไหนแน่เดี๋ยวพาเบิ่ง กูบอกแล้วอย่ามาจอดข้างนี้แก๊สอีเคคันนี้
ขายขายขาย
เดี๋ยวกูจะขายจากเมื่อยกกูบอกแล้วอย่ามาจอดบังบังกูรีวิวรถกูบอกแล้วหามามาจอดแถวนี้ นี่มื้อนั้นลูกค้ามาจอดเบิ้งรถกูเอากูขยับไปรีวิวลูกค้า <laughs> ตกใจดีว่ารถหาย <laughs> กูบอกแล้วอย่ามาจอดจับโซนนี้โซนนี้โซนรถเขาไหมเออ
อันนี้ฮะฮะ
อ่ะคันนี้ป่ะ
ฮะ
อ่ะนี่นี่นี่ผู้ใดแบบไอ้
ตอนเดียว
นะขอแบบคอกเตี้ยไม่ต้องเผาลอยอ่ะมีไหมบรรทุกแค่ตันสองตันสบายสบายขายของตลาดนัด ไอ้จัดแต่บักเผาลอยไหมคอยขายแค่พาขายเอ่อคอยขายได้ของเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขายเอ่อของหนักคือเขามีบ่นี่ นี่ก็รีโวตอนเดียวตัวนี้เผาเดิมเด้อแม็กซิ่งคอกสแตนเลส นะ
หกหก
หกแล้วนะ
นี่หก
นับไปไหนหกคุณนับได้เก้าแล้ว
อันนี้หก
<laughs> โอเค
ตายเรียนโรงเรียนไหนเนาะ
อันนี้คันที่หกบ่
เออนี่ขั้นที่หกกูสิว่าเอาลูกกูส่งไปเรียนหรอกเรียนเรียนยังนับเลขว่าถวน
ฉลามบก ห้วยแห้งเดี๋ยวว่าคันนี้ โอ๊ยกูว่าแล้วตัวดักพ้องอีกแล้ว เอาคันดักพ้องไหมกูรีวิวอีกแล้ว คันละคันละดักยังไม่ซ้อเป็นแผลอยู่นี่
อันนี้มีน้อมไห
โอ้อันนี้มินนี่น่วมให้อยู่
อ่า
โอ้ยพี่น้องก็โทรเข้ามาหลาย
อยากเบ้า
กูแห้งเมากูแห้งหลอนอยู่กูแห้งรับสายไม่ไหว add ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์อย่าด่ากูเลยกูไม่ได้รับสาย นี่โทรมาร้อยกว่าสายแล้วแม่งไม่ได้รับเลยไม่ได้ยิงหรืออย่างเดียวเด้อ
อยากเว้านะ
รับบ่ไหว <laughs> กูชิตายแล้ว กูแห้ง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 เดี๋ยวไล่โทรกลับเดี๋ยวไล่โทรกลับเด้อพี่น้องหยอก ไอ้อัดคลิปอยู่พวงมาลัยนานดิโอ้ลั่นนะ โอ้ย หวานเจี๊ยบ
หวานหวานหวาน อ่าหกนี่
รถบ้านไม่ค่อยอยากรีวิวเหมือนไหน
อันนี้เจ็ดนี่เอา
อันนี้เกตป่ะ มึงนับไปเหลือเกตกูนับได้เก้าแล้ววะ
นี่เติมเติมใส่ไว้เก้ากับกูเอาเขาไปข้างในหมดแล้ว
<laughs> เหรอ
เอา
อ่ะเอาไปล่าไปผ่อนสามพันปีแรกหลังจากนั้นไปผ่อนหกพัน
เออ อ่าเดิมเดิม
นะเดิมๆรถบ้าน มูนี่ท่านได้รีวิวยังไงแถวนี้ ยังไม่ได้รีวิว
ซื้อทิ้งไว้ซื้อๆจอดทิ้งไว้
ซื้อทีมไม่ซื้อรวยจัด
ซื้อทิ้งไว้ผู้ใดอยากได้ก็มาขอซื้อเอา
<laughs> รวยจัด
ด้วยจัดจอดทิ้งไว้ซื้อๆนี่ละ
รถสี่ร้อยกว่า จะกินยางรีวิวกันไหนบุญหลายกันเด้อเอาพี่น้องเข้ามาเด้อเข้ามาเลือกเอา นี่ครับมื้อนี้ครับลูกค้ามาจากใต้นะก็เลี้ยงเขาเที่ยงไปแล้ว โอ้มาจากใต้เลยขับมาจากใต้เลยพี่น้อง นะเอกสารนี่ก็บ่เตรียมเลยมายากเอานานาห้านอีกแล้วกู <laughs> ได้ช่วยกูไปหาเอกสารเอกสารไหน <laughs> โอ้เตรียมในบัตรประชาชนมา <laughs> อ้าว พี่น้องสั่งจองมารถเอาคันไหนนะมื้อนี้ก็ให้เบิ้งคร่าวๆเดี๋ยวอ้ายจะทยอยรีวิวแต่ละคันแต่ละคันลงพี่น้องมักคันไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะมื้อนี้ก็ให้เบิ้งบรรยากาศซื้อเขาก็รถตอนตอนซื้อมาน่ะก็สิบกว่าแต่ตอนนี้ลูกค้าก็ขอซื้อไปแล้วสามสี่คันแล้วก็เหลืออยู่เจ็ดแปดคัน นะ พี่น้องมักคันไหนให้รีบแคปรีบจองเข้ามาเพราะว่ามันจะเมื่อบ้านปีใหม่แล้วเนาะเอารถไปใช้งานจัดสัญญาให้ผ่านมื้อนี้เราจะรับรถเมื่อบ้านปีใหม่หรือจะรับตอนไหนก็ค่อยว่ากันก็ได้บ่มีปัญหานะแต่ตอนนี้ต้องหิฟ้าวจองหิฟ้าวจัดไปรอจัด ไปรอจัดพุ่นปลายเดือนมึงไม่ได้รถขับเด้ไฟแนนซ์เขาหยุดแล้วเขาหยุดในวันที่ยี่สิบนู่น <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเติมกันนะเดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละคันให้พี่น้องมักตัวไหนรอเลยเดี๋ยวไอ้จะเข้ามาจวดให้แต่ละคันแต่ละคันพิมพ์คำว่าสุดไก่เสม งามไก่เสมแก้วไก่เสม <laughs> กูว่ากูเจ็บนะเออคือที่แหละ แชร์ไปวัยรุ่นแล้วพบกันรีวิวรายคันนะออกรถศูนย์บาทไอเสมรถซิ่งจัดให้แก้ว